กลับมาติดตามชมข่าวกันต่อในช่วงที่สองของ My New นะคะ กลับมาติดตามคดีอบต.เหยนะคะที่เป็นที่สนใจแล้วก็เป็นคดีที่สะเทือนขวัญในพื้นที่จังหวัดจันทบุรีมากๆนะคะ ก็พบแล้วล่ะค่ะสมาชิกอบต.วังใหม่จันทบุรีนะคะที่หายตัวไปอย่างลึกลับนานร่วมเดือน หลังจากที่ภรรยาก็รับสารภาพนะคะว่าเป็นผู้ที่ลงมือยิงก่อนที่จะย้ายศพไปฝังดินกลางแปลงทุเรียนเพื่อที่จะอำพรางอ้างนะคะว่าถูกสามีนั้นขู่ฆ่าก่อน จากกรณีที่นายทรงศักดิ์หรือว่าอบต.เยเพิ่มสุขอายุ สี่สิบหก ปี สมาชิกอบต.วังใหม่อำเภอนายอามจังหวัดจันทบุรีได้หายตัวลึกลับตั้งแต่เมื่อกลางดึกของวันที่ สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง จากบ้านพักในอำเภอท่าใหม่ จากนั้นก็ไม่สามารถที่จะติดต่อได้อีกเลย จนล่าสุดค่ะทางด้านนางเบญจวรรณหรือว่าพาไทยเจียภรรยาใหม่ของนายทรงศักดิ์ก็ทรงศักดิ์นะคะก็ยอมเปิดปากรับสารภาพว่าเป็นผู้อุ้มฆ่าสามีแล้วก็ใช้รถแบ็คโฮขุดฝังศพซ่อนอำพรางในที่ดินของตนเองพื้นที่กลางแปลงปลูกทุเรียนซอยฟาร์มไก่หมู่ที่สองตำบลทุ่งเบญจาอำเภอท่าใหม่ ทั้งนี้หลังจากที่เมื่อเวลาประมาณ สิบสี่นาฬิกานางเบญจวรรณได้เดินทางมาพร้อมกับทนายเดินทางเข้าพบกับร้อยตำรวจเอกรักชาตินวลเจริญรองสารวัตรสอบสวนสถานีตำรวจภูธรท่าใหม่เพื่อที่จะมาให้ปากคำเพิ่มเติมกรณีการหายตัวไปของนายทรงศักดิ์หรือว่าอบต.เยสามีต่อมาหลังถูกสอบเค้นอย่างหนักนะคะประกอบกับพยานหลักฐานมัดตัวแน่นหนา นางเบญจวรรณค่ะจึงยอมที่จะเปิดปากรับสารภาพว่าเป็นผู้ลงมือฆ่านายทรงศักดิ์สามีของตนเองโดยใช้อาวุธปืนยิงที่ศีรษะจนเสียชีวิตก่อนที่จะนำศพไปฝังไว้ภายในแปลงปลูกทุเรียนซอยฟาร์มไก่หมู่ที่สองตำบลทุ่งเบญจาที่ดินซึ่งตนเองแอบซื้อเอาไว้ ต่อมาทางตำรวจนะคะจึงได้ควบคุมตัวนางเบญจวรรณผู้ต้องหามาชี้จุดที่ฝังศพโดยใช้รถแบ็คโฮเข้าทำการขุดค้นหาศพ จนล่าสุดค่ะเมื่อเวลา สิบเก้านาฬิกาของคืนที่ผ่านมาพลตำรวจเอกวีรชัยทรงเมตตารองผู้บัญชาการตำรวจสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็ได้เดินทางลงพื้นที่อำนวยการในการขุดหาศพด้วยตนเองโดยมีทางด้านพลตำรวจตรีวัฒนายี่จีนผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดจันทบุรีพร้อมด้วยกำลังตำรวจสภ.ท่าใหม่สภ.ทุ่งเบญจาตำรวจชุดสืบสวนภูธรจันทบุรีเจ้าหน้าที่วิทยาการกองพิสูจน์หลักฐานเข้าทำการตรวจสอบพร้อมกัน ไม่ให้ผู้ที่ไม่เกี่ยวข้องนะคะรวมไปถึงสื่อมวลชนเข้าไปในบริเวณอย่างจุดที่เกิดเหตุที่เป็นแปลงปรับพื้นที่เตรียมปลูกทุเรียนหลังใช้เวลาอยู่ร่วมชั่วโมงค่ะก็พบศพของนายทรงศักดิ์หรือว่าอบต.เยเพิ่มสุขถูกฝังอยู่ใต้ดินลึกลงไปกว่าสามเมตรโดยสารภาพว่าใช้ผ้าคลุมรถขนาดใหญ่ห่อตัวแล้วก็มัดด้วยเชือกไนล่อนสภาพศพนั้นนะคะเริ่มที่จะเน่าอืดจากการตรวจชันสูตรศพเบื้องต้นค่ะพบผู้เสียชีวิตถูกยิงด้วยอาวุธปืนไม่ทราบชนิดเข้าที่บริเวณหน้าผากจำนวนหนึ่งนัด ขณะที่พลตำรวจเอกวีรชัยทรงเมตตารองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้เปิดเผยว่า จากการรายงานสอบสวนเบื้องต้นนางเบญจวรรณผู้ต้องหาให้การรับสารภาพว่าเป็นผู้ลงมือฆ่านายทรงศักดิ์สามีของตนเองโดยใช้อาวุธปืนยิงที่ศีรษะจนเสียชีวิตก่อนที่จะนำศพไปฝังไว้ภายในแปลงปลูกทุเรียนโดยมีสาเหตุมาจากเรื่องที่นายทรงศักดิ์สามีนั้นขู่ฆ่าปมปัญหาเรื่องการเงินและเรื่องหนี้สินซึ่งทางเจ้าหน้าที่ตำรวจยังไม่ปักใจเชื่อกับคำให้การ โดยหลังจากนี้ค่ะก็จะนำตัวนางเบญจวรรณผู้ต้องหานะคะไปทำการตรวจค้นที่บ้านพักที่เกิดเหตุเพื่อตรวจหาอาวุธปืนที่ใช้ในการก่อเหตุและค้นหาหลักฐานเพิ่มเติมพร้อมกันนี้จะได้สืบสวนขยายผลว่ามีผู้ร่วมก่อเหตุหรือไม่ชนวนสาเหตุที่แท้จริงหากพบว่ามีผู้ร่วมก่อเหตุจะดำเนินการออกหมายจับมาดำเนินคดีตามกฎหมายโดยทันที ขณะที่นายปฤษดางหรือว่าต้องเพิ่มสุขลูกชายของนายทรงศักดิ์เปิดเผยว่าหลังจากที่นายทรงศักดิ์ผู้เป็นพ่อได้หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยตนเองพร้อมกับครอบครัวก็ได้ไปแจ้งความไว้ที่สถานีตำรวจภูธรท่าใหม่ต่อมาก็ได้มีการนำหลักฐานทั้งภาพจากกล้องวงจรปิดแล้วก็คราบเลือดตลอดจนภาพจากการวางข้าวของเครื่องใช้ภายในบ้านที่เกิดเหตุที่มีการจัดวางไว้ใหม่ทั้งหมดเข้ายื่นขอความเป็นธรรมที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติเนื่องจากว่าพบพิรุธในตัวของนางเบญจวรรณผู้ต้องหาซึ่งก็เป็นภรรยาใหม่ของพ่อคาดว่าจะมีส่วนรู้เห็นกับการหายตัวไปของพ่อจนกระทั่งตำรวจได้ทำการสอบสวนผู้ที่เกี่ยวข้องจนมาถึงตัวนางเบญจวรรณภรรยาใหม่ได้ยอมรับเปิดปากสารภาพในที่สุดจนทำให้นำไปสู่การ ค้นหาศพของพ่อที่ถูกฝังดินซึ่งในส่วนนี้นะคะก็อยากให้ทางตำรวจดำเนินการทางคดีให้ถึงที่สุด คุณผู้ชมคะมีความคืบหน้าล่าสุดเข้ามาภายในวันนี้นะคะที่สถานีตำรวจภูธรท่าใหม่พลตำรวจตรีวัฒนายี่จีนผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดจันทบุรีพร้อมด้วยพันตำรวจเอกไพฑูรย์ปาปะคังผู้กำกับการสภ.ท่าใหม่ก็นำกำลังเจ้าหน้าที่นะคะหลายฝ่ายเลยทีเดียวนะคะร่วมกันควบคุมตัวนางเบญจวรรณหรือว่าพาไทยเจียอายุห้าสิบปีผู้ต้องหาฆ่านายทรงศักดิ์เพิ่มสุขหรือว่าอบต.เย วัย สี่สิบหก ปี สมาชิกอบต.วังใหม่ อำเภอนายอาม จังหวัดจันทบุรี และนายวัชรพงษ์ไทยเจียอายุ สามสิบหก ปี ผู้ต้องหาที่ร่วมกันเคลื่อนย้ายศพปิดบังอำพรางออกมาจากห้องขังนะคะ เพื่อที่จะลงพื้นที่ไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ ถึงพฤติกรรมและก็ขั้นตอนการสังหารรวมไปถึงการเคลื่อนย้ายศพไปฝังจำนวน สี่ จุด โดยจุดแรกค่ะเป็นที่บ้านพักที่เกิดเหตุนะคะ เลขที่ เจ็ดสิบห้าทับหนึ่งห้า ถนนเทศบาลสายสาม หมู่บ้านอุดมสุข ตำบลท่าใหม่ อำเภอท่าใหม่ จังหวัดจันทบุรี ซึ่งก็เป็นจุดที่นางเบญจวรรณหรือว่าพาลงมือฆ่าอบต.เย ซึ่งขณะทำแผนนางเบญจวรรณนะคะ ให้การรับสารภาพว่าชนวนสาเหตุที่ลงมือฆ่านายสมศักดิ์หรืออบต.เยเพิ่มสุข ซึ่งเป็นสามีที่อยู่ด้วยกันมานานกว่า สิบ ปี ก็คือเรื่องที่ตนเองแอบนำเงินที่ไปซื้อที่ดินจำนวน สาม ไร่เศษ พร้อมกับปรับสภาพเตรียมที่จะสร้างแปลงปลูกทุเรียน โดยหวังว่าเมื่อปลูกทุเรียนเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะเปิดเผยหวังที่จะเซอร์ไพรส์สามีว่าตนเองนั้นเก่งและก็สามารถทำสวนผลไม้ได้เอง แต่กลับถูกบุคคลที่สามโทรศัพท์ไปฟ้องนายทรงศักดิ์หรือว่าอบต.เยว่าตนเองแอบขายทรัพย์สินที่สร้างมาร่วมกัน แล้วก็นำเงินนั้นแอบไปซื้อที่ดินเก็บเอาไว้เอง ซึ่งหลังจากที่สามีทราบเรื่องค่ะ ก็เกิดมีปากเสียงทะเลาะกัน จนถึงขั้นที่นายทรงศักดิ์นะคะทำให้ตนเองเนี่ยรับไม่ได้ จึงทำการวางแผนฆ่า ทางด้านนางเบญจวรรณผู้ต้องหาบอกอีกค่ะว่าในคืนของวันที่ สิบห้า เมษายนที่ผ่านมานั้น ตนเองได้อาศัยช่วงจังหวะที่นายทรงศักดิ์นอนหลับอยู่บนโซฟา และตนเองได้ดื่มเบียร์ย้อมใจจนเมาขาดสติ ก่อนที่จะนำหมอนนะคะมารองที่ท้ายทอยของนายสมศักดิ์ที่นอนหงายหนุนหมอนบนพนักพิงโซฟา แล้วก็ไปหยิบอาวุธปืนพกสั้นลูกโม่จุดสามแปดไปที่ไม่มีทะเบียนนะคะ ซึ่งตนเองนั้นก็ซื้อเก็บเอาไว้ป้องกันตัวจากในห้องนอนก่อนที่จะเอามาจ่อยิงผ่านหมอน โดยนัดแรกค่ะ ไกปืนสับกระสุนไม่ทำงาน เนื่องจากว่าไกปืนนั้นติดถุงพลาสติก และครั้งที่สองไกปืนสับกระสุนก็ยังไม่ทำงานนะคะ เนื่องจากว่าติดผ้าที่ห่อปืน ตนก็เดินไปยกมือขึ้นอธิษฐานต่อรูปหน้าศพของพ่อของตนเอง พร้อมกับกล่าวว่าหากครั้งที่สามยังไม่สามารถสังหารนายทรงศักดิ์สามี คนที่ตายก็คือเธอกับน้องเพียวลูกชาย ก่อนที่ตนเองจะตัดสินใจจ่อปืนลั่นกระสุนผ่านหมอนอีกครั้ง ซึ่งนัดนี้ค่ะสำเร็จกระสุนเจาะทะลุศีรษะทำให้นายทรงศักดิ์นั้นเสียชีวิตคาโซฟาในที่สุด ซึ่งขณะก่อเหตุนะคะลูกชายก็ยังนอนอยู่ในห้องซึ่งไม่ได้รับรู้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นต่อมากำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจค่ะได้คุมตัวผู้ต้องหาทั้งสองคนนะคะไปทำแผนบริเวณแปลงปลูกทุเรียนที่ดินของผู้ต้องหาซึ่งเป็นจุดที่ฝังศพโดยได้จำลองเหตุการณ์ในขณะที่ขับรถยนต์นำศพ ทยอยใส่ท้ายนะคะเข้ามาจอดปากหลุม ที่ขุดเตรียมเอาไว้จากนั้นผู้ต้องหาทั้งสองคนก็ได้ช่วยกันลากศพโยนทิ้งก้นหลุมจากนั้นนายวัชระพงศ์ก็ได้ขึ้นขับรถแบ็คโฮทำการฝังศพด้วยตนเองขณะที่นางเบญจวรรณผู้ต้องหาก็ให้การเพิ่มเติมตรงจุดนี้ว่าหลังก่อเหตุลงมือยิงอบต.เยสามีแล้วก็พาลูกชายไปอยู่บ้านของลูกชายคนแรกที่เกิดจากแฟนเก่าที่หมู่บ้านการเคหะสองโดยทิ้งศพนายทรงศักดิ์ไว้ในบ้านพร้อมกับเปิดแอร์ปรับอุณหภูมิต่ำสุดเพื่อรักษาสภาพศพ ต่อมาในวันที่ สิบหก เมษายน เวลาประมาณ สิบนาฬิกาก็ได้โทรศัพท์ไปขอความช่วยเหลือจากนายวัชระพงษ์ไทยเจียอายุ สามสิบหก ปีน้องชายให้มาช่วยเคลื่อนย้ายศพไปฝังหลังรับโทรศัพท์พี่สาวนายวัชระพงษ์ก็ได้โทรศัพท์ไปหาพี่ชายอีกคนที่ประกอบธุรกิจรับเหมาเพื่อขอยืมรถแบ็คโฮอ้างว่าจะนำมาฉุดลากรถที่ติดลมในที่ดินที่เกิดเหตุจากนั้นผู้ต้องหาทั้งสองคนก็นำรถแบ็คโฮมาทำการขุดหลุมรอเอาไว้โดยมีนายวัชระพงษ์เป็นคนขับจนเมื่อเวลาประมาณ ยี่สิบสี่นาฬิกาของคืนวันที่ สิบหก เมษายนผู้ต้องหาทั้งสองคนได้นำรถยนต์โตโยต้าฟอร์จูเนอร์สีขาวหมายเลขทะเบียนกไก่ททหาร เก้าหนึ่งหนึ่งเก้า จันทบุรีของผู้ตายมาช่วยทำการเคลื่อนย้ายศพจากนั้นได้นำไปยังที่ดินที่ขุดหลุมเตรียมเอาไว้ก่อนช่วยกันลากศพโยนทิ้งลงในหลุมและนายวัชระพงศ์ก็ได้ขึ้นรถแบ็คโฮทำการกลบดินฝังศพ ขณะที่พลตำรวจ ตรีวัฒนายี่จีนผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดจันทบุรีท่านเปิดเผยค่ะว่าหลังจากการสืบสวนทำให้ทางด้านเจ้าหน้าที่มีพยานหลักฐานแน่นหนาประกอบกับผู้ต้องหาทั้งสองคนให้การรับสารภาพว่าร่วมกันก่อเหตุจริงเบื้องต้นได้แจ้งข้อหานางเบญจวรรณผู้ต้องหาที่หนึ่งในข้อหาฆ่าผู้อื่นตายโดยเจตนาและไตร่ตรองไว้ก่อนปิดบังอำพรางซ่อนเร้นทำลายศพและมีอาวุธปืนไว้ในครอบครองโดยผิดกฎหมายส่วนนายวัชระพงศ์ผู้ต้องหาที่สองนะคะทางเจ้าหน้าที่ตำรวจได้แจ้งข้อหาร่วมกันเคลื่อนย้ายและซ่อนเร้นปิดบังอำพรางโดยหลังเสร็จสิ้นการทำแผนประกอบคำรับสารภาพ ในวันนี้นะคะก็จะนำตัวผู้ต้องหาทั้งสองคนฝากขังยังศาลจังหวัดจันทบุรีทันทีพร้อมคัดค้านการประกันตัว ในส่วนประเด็นที่ตำรวจยังต้องตั้งข้อสังเกตและสงสัยว่าขณะที่อบต.เยถูกยิงในขณะที่นอนหลับนั้นเกิดจากการถูกวางยาก่อนหรือไม่ก็ยังไม่สามารถที่จะระบุได้เบื้องต้นได้ส่งศพผ่าชันสูตรตรวจอาหารพิษในกระเพาะอาหารเพื่อยืนยันสาเหตุที่แน่ชัดส่วนอาวุธปืนที่ใช้ในการก่อเหตุทางด้านนางเบญจวรรณผู้ต้องหาให้การว่านำไปทิ้งที่ถังขยะที่หน้าตลาดนัดเจริญสุขตำบลท่าช้างอำเภอเมืองจันทบุรีซึ่งเจ้าหน้าที่อยู่ในระหว่างของการค้นหาในส่วนของชนวนการก่อเหตุทางตำรวจค่ะก็ยังไม่ได้ตัดประเด็นเรื่องชู้สาวเนื่องจากว่าการสืบสวนในเชิงลึกพบว่าสาเหตุที่อบต.เยและนางเบญจวรรณมักมีปัญหากันบ่อยครั้งทางนี้ก็อยู่ระหว่างของการสืบสวนหากพบว่ายังมีผู้ส่วนมีผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการก่อเหตุในครั้งนี้ก็จะออกหมายจับกลุ่มตัวนะคะมาดำเนินคดีตามกฎหมายเช่นเดียวกัน
นะครับก็มีการ ทางผู้ต้องหา นะครับรับสารภาพว่าได้ก่อเหตุตั้งแต่คืนวันที่สิบห้า นะครับ หลังจากนั้นพอก่อเหตุเสร็จปุ๊บก็ขับรถออก จากบ้านไป นะครับซึ่งตรงกับวงจรปิดเมื่อ ประมาณเที่ยงคืนของวันที่สิบห้าที่ขับออกไป นะครับหลังจากนั้นนะครับก็กลับเข้ามา เวียนมาอีกทีวันที่สิบหก นะครับแต่ไม่ได้เข้าบ้านแต่เป็นการ เอากุญแจมาเปลี่ยน นะครับก็ตามวงจรปิดนะครับแล้วก็ จาก อีกช่วงหนึ่งคือช่วง คืนวันที่สิบหก นะครับดูจากวงจรปิดก็มีการเข้ามาที่บ้าน นะครับ อยู่สักช่วงหนึ่ง นะครับแล้วก็ขับออกไป นะครับคือวันที่สิบหก นะครับซึ่งซึ่งจุดนั้นคือเป็นจุดที่ผู้ต้องหารับสารภาพ ผู้ต้องหาที่หนึ่งกับผู้ต้องหาที่สองรับสารภาพว่า ช่วยกันเคลื่อนย้ายศพ นำไปทิ้ง ที่ไร่ ตามที่เป็นข่าว ครับ
คือทิ้งไว้ในบ้านก่อน คือทิ้งศพอำพราง เหมือนให้ เหมือนทำลายให้เลือดไหลออก หรืออะไรงี้ไหมคะพี่?
คือหลังจากก่อเหตุแล้วนะครับประมาณสัก ช่วงก่อนที่ผู้ต้องหาจะออกจากบ้าน นะครับก็ พอออกจากบ้านปุ๊บก็เปิดแอร์ ทิ้งไว้เลย นะครับ วันหนึ่ง นะครับคือวันที่สิบหกถึง ปรึกษากับน้องชายนะครับแล้วก็มาเคลื่อนย้ายศพในคืนนั้น
อืม
นะครับแล้วก็นำไปทิ้งตรงที่เมื่อวานที่เราไปค้นเจอกันนะครับ
อืม ค่ะพฤติกรรมตอนที่เขาลงมือเนี่ยค่ะเขาสารภาพไหมคะว่าเขาทำยังไงบ้าง
คือก็รับสารภาพว่าได้ใช้อาวุธปืนยิงแต่เพียงผู้เดียวนะครับได้พยายามก่อเหตุถึงสามครั้ง
อืม อื
นะครับถึงจะสำเร็จ นะครับ
มีการทะเลาะหรือว่าการมูลเหตุจูงใจอะไรยังไงบ้าง
คือก่อนหน้านี้นะครับก็มีการทะเลาะกันมาระหว่างที่เดินทางกลับบ้าน นะครับกับผู้ตายแล้วก็ผู้ต้องหา นะครับกับประเด็นเกี่ยวกับเรื่องความหวาดระแวงในตัว ผู้ต้องหานะครับซึ่งโทรศัพท์เข้ามาระหว่างเดินทางพอดี นะซึ่งเป็นประเด็นนี้ซึ่งเป็นอาจจะเป็น ชนวนก่อเหตุที่ให้ ผู้ต้องหาได้ฆ่าผู้ตาย นะครับซึ่งเราก็ต้องหาพยานหลักฐานต่อไปนะครับ
ค่ะ สาม ครั้งที่ว่านี้ภายในช่วงเวลาเดียวกันเลยไหมคะ หรือ หรือว่าทิ้งห่างกันยังไงบ้าง
ใกล้เคียงกันครั้งที่หนึ่ง และครั้งที่สองครั้งที่สามนะครับพยายาม
พยายามยิงถึงสามครั้ง
ใช่ครับ
ตรวจสอบเบื้องต้นมีการวางยาผู้เสียชีวิตก่อนไหมครับก่อนลงมือยิง
คือตอนนี้เราได้ส่งศพไปพิสูจน์นะครับหาสิ่งสารพิษในกระเพาะนะครับซึ่งต้องรอผลตรวจและรวมรวมทั้งหาหัวกระสุนที่ ที่บริเวณศีรษะที่ผู้ต้องหาที่อ้างว่าได้ยิงที่บริเวณศีรษะ
ค่ะ
นะครับต้องรอจาก นิติเวชนะครับ
ค่ะ สองครั้งที่ไม่สำเร็จนี่เพราะอะไรอะคะ
ส่วน
คือครั้งแรกอ้างว่าติด เขาใช้ถุงพลาสติกรองปืนนะครับเนี่ยไกลไปเหนียวกับลงถุงพลาสติก นะครับมันก็เลยลัง ก็ไม่อาจจะนกอาจไม่สับ นะครับครั้งที่สองก็เอาผ้าอีก ก็เช่นเดิม นกไปล้างกับผ้า มันก็เลยไม่ลั่น นะครับครั้งที่สาม ก็สำเร็จนะครับกระสุนระเบิด นะครับก็ตามนั้น
อาวุธปืนอาวุธปืนที่ใช้ก่อเหตุนี้เป็นอาวุธขนาดไหนแล้วตอนนี้พบอาวุธปืนหรือยังครับ
นอกจากปมชู้
คืออาวุธปืนเนี่ยทางผู้ต้องหาอ้างว่าเป็น อาวุธปืนไม่มีทะเบียนนะครับสามแปดขนาดสามแปดไม่ทะเบียน หลังเกิดเหตุนะครับก็เอาไปทิ้งนะครับซึ่งวันนี้ นะครับเราจะนำผู้ต้องหาไปชี้ที่เกิดเหตุแล้วไปหาอาวุธปืนนะครับก็ต้องไล่ย้อนไปดูวันไหน นะครับ
นอกจากปมชู้สาวมีเรื่องทรัพย์สินด้วยไหมครับตรงนี้เข้ามาเกี่ยวข้องหลังจากที่พบว่ามีการนำทรัพย์สินไปขายบางส่วนนะครับ
อันนี้เป็นส่วนเป็นประเด็นหนึ่งที่เรายังต้องสืบสวนต่อก็เป็นประเด็นที่เราไม่ทิ้งว่าประเด็นในการที่เขา ฆาตกรรมเป็นประเด็นอะไรก็เป็นส่วนหนึ่งที่เราต้องสืบสวนต่อไปนะครับ
เขายอมรับไหมครับว่าหลังหลังหายตัวไปเนี่ยเขาเอาทรัพย์สินไปขายเพราะอะไร
อันนั้นเป็นเป็นข้อไอ้ส่วนหนึ่งที่เป็นแสดงความพิรุธของเขา
อืม
นะครับแต่ว่าไอ้การเจตนาขายเนี่ย เรากำลังหาว่าที่เขาจะขายเนี่ยเป็นใช้หนี้สินหรือเป็นประเด็นหนี้สินที่เขาทำให้เกิดก่อเหตุในครั้งนี้นะครับกำลังสืบสวนอยู่
อืม
จะต้องเรียกคนที่ปล่อยเงินให้กับทางด้านของผู้ต้องหากู้นะครับมาให้ปากคำไหมครับ เพราะว่าเอ่อค่อนข้างมีการขายทรัพย์สินในหลายรายการให้กับกลุ่มคน
คือตอนนี้เราตั้งประเด็นที่ที่เรามีอยู่หลายๆประเด็นนะครับให้ทางผู้กำกับตั้งทีมงานสอบสวนหาประเด็นประเด็นเหล่านี้เพิ่มเติมอยู่เพื่อประกอบในการ มูลเหตุที่เข้าฆ่านะครับเราเราสอบแน่นอนครับทุกปากที่เกี่ยวข้อง
ตอนนี้ได้ตั้งข้อกล่าวหาทั้งผู้ต้องหาที่หนึ่งผู้ต้องหาที่สองไว้อย่างไรบ้างครับ
ผู้ต้องหาที่หนึ่งคือฆ่าคนตายโดยเจตนา นะครับแล้วก็ มีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนโดยไม่อนุญาตนะครับแล้วก็ ปิดบังอำพรางซ่อนเร้นพยานหลักฐาน นะครับส่วนผู้ต้องหาที่สองก็ ปิดบังอำพรางซ่อนเร้นศพ นะครับ
นอกจากสองคน
และนี่ก็เป็นการทำงานของทางด้านเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะเพื่อที่จะสืบหาผู้ที่ลงมือก่อเหตุนะคะหลังจากที่หายตัวไปร่วมเดือนนะคะจนมาพบค่ะว่าผู้ที่ลงมือนั้นไม่ใช่ใครที่ไหนนะคะเป็นภรรยาของผู้ตายที่อยู่ข้างๆกันนี่เองนะคะแต่ว่าหลังจากนี้ไปก็จะยังคงสืบหาถึงประเด็นและถึงการก่อเหตุในครั้งนี้นะคะหากว่ามีใครที่มีส่วนเกี่ยวข้องก็จะออกหมายจับเช่นเดียวกันนะคะช่วงนี้ค่ะคุณผู้ชมคะฝนตกนะคะแต่ว่าหลังจากนี้นะคะวันสองวันฝนจะลดน้อยลงและหลังจากนั้นนะคะประเทศไทยก็จะเข้าสู่ฤดูฝนแล้วติดตามได้ในพยากรณ์อากาศค่ะ พยากรณ์อากาศ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้า ภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออกและภาคใต้ ยังคงมีฝนฟ้าคะนองหลายพื้นที่กับมีฝนตกหนักบางแห่ง ขอให้ประชาชนบริเวณดังกล่าวระวังอันตรายจากฝนฟ้าคะนองและฝนตกหนักไว้ด้วย สำหรับทะเลอันดามันมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ขอให้ชาวเรือบริเวณดังกล่าวเดินเรือด้วยความระมัดระวังลักษณะสำคัญทางอุตุนิยมวิทยาความกดอากาศต่ำปกคลุมประเทศไทยตอนบน ประกอบกับมีแนวลมสอบของลมตะวันตกเฉียงใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้พัดปกคลุมบริเวณดังกล่าว ลักษณะเช่นนี้ทำให้ประเทศไทยตอนบนมีฝนฟ้าคะนองหลายพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง สำหรับลมตะวันลมตะวันตกที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันและภาคใต้มีกำลังปานกลาง ทำให้ภาคใต้ยังคงมีฝนฟ้าคะนองและมีฝนตกหนักบางแห่ง ส่วนคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันมีกำลังปานกลาง ภาคตะวันออกนะคะมีเมฆมากกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดนครนายก ฉะเชิงเทรา ปราจีนบุรี สระแก้ว ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ปิดท้ายกันด้วยข่าวประชาสัมพันธ์นะคะ กองบัญชาการป้องกันชายแดนจันทบุรีและตราดค่ะ มีความประสงค์ที่จะรับสมัครบุคคลพลเรือน เพื่อสอบคัดเลือกบรรจุเป็นลูกจ้างชั่วคราวนะคะ ปฏิบัติหน้าที่ในตำแหน่งเจ้าหน้าที่การแสดงท้องถิ่น ชุดรณรงค์ด้านปฏิบัติการจิตวิทยา หมวดการปฏิบัติการจิตวิทยากองกำลังด้านจันทบุรีและตราดจำนวนหนึ่งอัตรานะคะ โดยกำหนดนะคะจ้างตั้งแต่ หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ถึง สามสิบ กันยายน สองพันห้า ร้อยหกสิบสอง โดยจะเปิดรับสมัครตั้งแต่บัดนี้ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาไม่เว้นวันหยุดราชการ ท่านใดสนใจนะคะ ก็สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ ที่หมวดปฏิบัติการจิตวิทยากองกำลังด้านจันทบุรีและตราด ค่ายตากสินจันทบุรี ซึ่งสามารถที่จะสอบถามได้ทางหมายเลขโทรศัพท์นะคะ ศูนย์ สาม เก้า สาม หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ห้า ห้า ต่อ สาม เจ็ด แปด สี่ ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ สี่ สอง ห้า สาม สอง เจ็ด นะคะ เรือเอกชอบทองดำ ผู้บังคับหน่วยหมวดปฏิบัติการจิตวิทยา และจ่าโทอนันต์สำรวมรำนะคะ ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สาม เก้า สาม สอง เก้า เจ็ด ศูนย์ สี่ ศูนย์ วันนี้หมดเวลาแล้วนะคะ ดิฉันสุนันทาบำรุงสวนและทีมข่าวต้องลาคุณผู้ชมไปก่อน พบกันได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ กำหนดการบำเพ็ญกุศลศพ คุณพ่อวิสูตรคุ้มเกล้าวิริยะ วัย หกสิบเจ็ด ปี ได้เสียชีวิตลงแล้ว ตั้งศพบำเพ็ญกุศลณวัดป่าคลองกุ้ง วันที่ สิบสามถึงสิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เวลา ยี่สิบนาฬิกา สวดพระอภิธรรมทุกคืน วันอาทิตย์ที่ สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เวลา สิบสามนาฬิกา สวดมาติกาบังสุกุล เวลา สิบสี่นาฬิกา ประชุมเพลิง ณ เมรุวัดป่าคลองกุ้ง ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ให้เกียรติมาร่วมงาน และขอเชิญร่วมพิธีประชุมเพลิงด้วยความเคารพ ภรรยาบุตรและญาติพี่น้องเจ้าภาพ
ลดเร็วเท่ากับลดตาย ความดีที่คุณทำได้ ด้วยความปรารถนาดีจากคณะกรรมการบูรณาการประสานงานกรณีกู้ชีพฉุกเฉิน สภานิติบัญญัติแห่งชาติ